แล้วตะกี้เนี่ยใครอ่ะ เออ เออแล้วลอตเตอรี่อยู่ในเขาเหลงไปเขาตามล่าเบอร์อยู่ <laughs> ขึ้นมาโบกมือหมายเลขสองของเต็ม เล่นท่าอื่นต่อไป เออถ้าลอตเตอรี่เหลืออยู่ในมือมาบอกผมหรือจะผมตามล่าผู้ถูกรางวัลให้นะครับ สามร้อยหกสิบสี่ เอาไปตั้งมา พระรามลูกละสิบห้า อย่าลืมนะครับต้องไล่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อในหนวดนะจ๊ะห้าร้อยยี่สิบสี่ ยี่สิบนาที ศีรษะหมายเลขสองอีกสิบคะแนน ต่อไป คะแนนรวมสามร้อยเจ็ดสิบสี่ แต่อีกครึ่งเวลาขึ้นมาโบกมือหมายเลขสี่อีกสิบห้าคะแนนแปดสิบเก้า ขึ้นมาโบกมือหมายเลขสี่อีกสิบห้าคะแนนสี่ร้อยสี่ เวลายังเหลืออีกบานจะไทยนะครับทำได้ทำเลย
โอ้โห
ถ้าจะเตะเข้ารอบหรือวันชิงชนะเลิศ
ไม่เข้า
คุณพิสารชุมวิจิตรเขาบอกเดี๋ยวจะมีโบกยอดให้นะจ๊ะ <laughs> คุณพิสารเฮียเหลาตลาดภูกระซิบมานะครับเขาบอกเพื่อความคึกครื้น ปรากฏว่างานพระเจ้าตากโดนไปเกือบสองหมื่น <laughs> เขาบอกไม่เท่าไหร่เองขี้ๆเออโดนไปร่วมห้าสิบลูกลูกละห้าร้อย <laughs> เขาบอกไม่เท่าไหร่ ข้างบน
อืม จะนิ่งนิ่งไปสองนาทีแล้วเนี่ย สองนาทีกว่าแล้วนะนิ่งแล้วเนี่ยอ่า
ม้าป่าหมายเลขสองแปดคะแนน
เข้าแล้วเข้าแล้ว
ลงไปสิบห้า สี่ร้อยยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นาที
ยังไงมาอยู่อันดับสามก่อนเขารอบแน่นอน
เอาหลักห้าร้อยมาเร็วๆนะครับ ถ้าห้าร้อยมาเร็วๆเดี๋ยวไปไล่อันดับเอา
ที่หนึ่งมันเท่าไหร่
เราเชียร์ทุกคณะนะครับ
หกที่หนึ่งหกสองห้า
แต่มันเป็นไปไม่ได้
ที่สองหกหนึ่งหกหนึ่งแปดหกหนึ่งเจ็ดนี่แหละที่สามห้าเจ็ดศูนย์
เราต้องเอาแค่สี่คณะไปชิงชนะเลิศนะครับ
ที่สี่ก็ห้าสี่กว่า
สำหรับประเภทขอชิงชนะเลิศวันที่สิบห้าซึ่งตรงกับวันหยุดราชการวันเสาร์พอดิบพอดี
เข้า วุ้ย เข้า
สี่คณะ
ไม่บ่วงไม่ให้เลยเนี่ย บ่วงหมุนมาพอดีเลย เออ เบาไปเบาไปลูกนี้ โอ้โหโดนเป้งๆเลย
เออบางน้ำกรดอีกแล้ว
โดนเต็มๆเลยเว้ย เจ้าตานี่ละเจ้าตาเอา
เมื่อสักครู่นี้ว่าดอกไม้ช็อตเลย
เจ้าอัน เออหึงเออ
ตามสายตามันน่าจะได้สี่ร้อยนะอย่างเป็นอย่างน้อย ขึ้นมาโบกมือหมายเลขเจ็ดอีกสิบห้าคะแนน
เออลูกนี้ หมาโบกมือ น้องการสิบห้าคะแนนครับ
กูบอกแล้วเมื่อคืนให้ถ่าย